หมูฝอย สูตรนี้หอมอร่อย กรอบนานไม่อมน้ำมันค่ะ ซื้อกินกระปุกหนึ่งหลายร้อยค่ะ ทำกินเองได้ง่ายๆ หรือจะทำขายคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆก็จัดไปค่ะ ใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ เราจะต้มหมูก่อนนะคะ ต้มมาสักพักหนึ่ง เนื้อหมูสุกเรียบร้อย เราก็ตักขึ้น เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หมูเย็นดีแล้วเราก็นำมาทุบค่ะ ใช้อะไรก็ได้ทุบ เสร็จแล้วฉีกเลยค่ะ ฉีกเป็นเส้นๆ เนื้อหมูส่วนสะโพกเขาจะเป็นเส้นๆนะคะ นี่ค่ะ ฉีกจนหมดหมู 1 กิโลนะคะ ขั้นตอนทำไม่ยากค่ะ ยากตอนฉีกนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ฉีกได้เป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำน้ำซอสปรุงหมูกันค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เกลือป่น อัตราส่วนขึ้นไว้หน้าจอนะคะ คนๆให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำหมูที่เราฉีกไว้ใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดี คลุกให้ทั่วเลยนะคะ คลุกไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ แม่บ้านใช้น้ำมันปาล์มนะคะ 1 ลิตร 1 ขวด ใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อน ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ หอมแดงทั้งหมด 300 กรัมค่ะ ไม่ต้องให้หอมแดงเหลืองมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทอดกับหมูที่เราฉีกไว้ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองประมาณนี้ใช้ได้ เราก็ใส่หมูที่ฉีกลงไป ทยอยใส่ค่ะ กลับด้าน กลับแล้วก็เกลี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้โดนน้ำมันทั่วถึง กลับแล้วก็เกลี่ยสลับกันไปอย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ หมูก็เริ่มเบาลง ทำมาสักพักหนึ่ง เริ่มเหลืองดีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ หมูกรอบแล้วก็เบา นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ แม่บ้านจะตักแล้วนะคะ ตักขึ้นพักในตะแกรงค่ะ สีหมูฝอยของเราสวยงามค่ะ สีกำลังดี เขย่าเขย่าดูค่ะ มีเสียงกรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันที่ออกมาจากหมูอยู่ใต้ถาดค่ะ เราก็จะเอาเขียงทับอีกทีค่ะ ให้น้ำมันเขาออกมาอีกค่ะ รีดน้ำมันออกมาค่ะ ของแม่บ้านทอดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ก็จะไม่อมน้ำมัน นี่ค่ะ แห้งเลยนะคะ กรอบเบา นำมาผึ่งไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกรอบขึ้นอีกค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยๆ หมูฝอยที่ได้ก็หอมอร่อย กรอบนานค่ะ ไม่อมน้ำมัน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากๆ หรือใครจะทำเป็นห่อขายพร้อมข้าวเหนียวค่ะ ห่อละ 35 บาท ขายได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ